ทักทายทุกคนยามแลงจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนวันนี้ยายภาก็ มา เก็บภาพบรรยากาศไร่ฟักทองให้ทุกคนได้ดูกันจ้านะคะ5 โมงแลงแล้วพี่น้อง ยายภายังไม่ได้กลับบ้านนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้ยายภามารับจ็อบเก็บภาพบรรยากาศยามเย็นให้ทุกคนได้ดูจ้า วันนี้แดดร้อนเหมือนเช่นเคยนะคะ ทุกคน ตอนเย็นก็จะเริ่มหนาวแล้วนะคะ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง โอ้ยดอกสวยงามมากเลยนะคะ ทุกคนถ้าตอนเช้านี่บานเต็มนี่เลยนะคะ แต่ว่า ช่วงเย็นก็ หุบนะคะทุกคนนะคะ ตอนกลางคืนก็เริ่มบานประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ สวยมากนะคะ ตอนเช้าไม่มีเวลามานะทุกคนเนาะก็ตอนเช้างานเยอะนะคะโน่นนี่นั่น เห็นดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์ขึ้นมาแล้ว อุ้ยดอกฟักทองสวยมากทุกคนนะคะ สุดลูกหูลูกตาเลยจ้า นกก็บินนะทุกคนนกเยอะมากอะนกกระจิบ ดูฟักทองอะทุกคน ฟักทองใหญ่มาก ใหญ่กว่าเมื่อวานนะคะ 17 นาฬิกาแล้ว ยายภายังได้กลับบ้านเลยจ้านะคะ ยังได้เอาน้องอื่นเข้าคอกเลยนะจ๊ะทุกคน โอ้โห ใหญ่มากนะคะทุกคน กับบรรยากาศยามแลงนะคะ สวยไหมจ๊ะทุกคน ถ้าสวยแล้วเม้นมาให้ยายภารู้หน่อยนะคะ ว่าทุกคนชอบธรรมชาติเหมือนยายภาไหม สวยมากดูสิทุกคน ว้าว พาทุกคนไปดูใกล้ๆตรงนั้นนะคะทุกคน มีสระน้ำด้วยนะคะ สระน้ำที่ว่าขุดจากโซลาร์เซลล์มาเนาะ แล้วก็ปล่อยลงนะทุกคนนะคะ ก็จะได้เอาน้ำมาใช้รดฟักทองนะทุกคน สวยมากค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ คอมเมนต์ กดติดตามกันจ้า ชีวิตติดธรรมชาติค่ะทุกคน See you again next clip นะคะ Thank you for watching. Bye bye.